Good morning. How are you? I'm fine, thank you. Sit down, please. Okay. วันนี้เราก็มาพบกันในตอนเช้าๆ ซึ่งเด็กๆทำไม สบายดีไหมคะ สบายดีมากเลย ดื่มนมหรือยัง ดื่มแล้ว ทานอาหารเช้าหรือเปล่า ทาน เมื่อเช้าใครเห็นบ้าง ที่เข้าแถว มีพี่ป.6 เป็นอะไร เป็นลม เป็นลม เสร็จแล้วก็ทำไมคะ หน้าเขียวหมดเลย ถามว่าพาไปห้องพยาบาล ถามว่าหนูทานข้าวเช้ามาหรือเปล่า พี่ตอบว่าไม่ได้ทานค่ะ เห็นไหมพอไม่ได้ทานข้าวเนี่ย แล้วพอเราไม่มีแรงใช่ไหมคะ พอเราไปเจออากาศวันนี้ที่ร้อนอ่ะ ที่ร้อนๆอย่างเงี้ย มันก็ทำไมคะลูก สู้ไม่ไหว ก็เป็นลม ดีนะเวลาเป็นลมเนี่ยก็ยังมีเพื่อนข้างๆเนี่ยคอยดูอยู่ บางทีถ้าเกิดเราลืมบอกเพื่อน ใช่ไหมคะ ล้มปุ๊บไปเลยเราก็จะเจ็บด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณครูถึงบอกทุกวันว่าอาหารเช้าเนี่ยเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดสำหรับเด็กๆ ไม่ได้ทานข้าว ทานขนมปังก็ยังดีนะคะทำขนมปังชิ้นหนึ่งนะคะ หรือว่าให้คุณแม่ซื้อติดบ้านไว้เลยก็พวกขนมปัง แล้วเราก็ทำไมคะ ซื้อนมข้นก็ได้ค่ะลูก นมข้นหวานอะกระป๋องหนึ่ง แล้วก็เปิดแล้วเราทานหมดทั้งกระป๋องไหม ไม่หมด <laughs> นมข้นหวานนี่ทานได้ทำไมคะลูก นานไหมเอฟ
ไม่นาน
มันก็นานนะหลายวันใช่ไหมเพราะว่ากระป๋องมันใหญ่ใช่ไหมเราก็ทำไมคะ สมมติว่าเราซื้อขนมปังมาแพ็คหนึ่งที่เขาตัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราหยิบสักชิ้นหนึ่งแล้วเราก็โรยนมใส่ บางคนเขาก็โรยนมเสร็จเขาก็เอาอะไรคะลูก ไมโลหรือโอวัลตินโรยอีกหน่อยใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอาอีกชิ้นหนึ่งประกบทำเป็นเหมือนอะไรคะลูกเหมือนแฮมเบอร์เกอร์ประกบเสร็จแล้วเราก็ทานเสร็จเราก็ดื่มน้ำแล้วเราก็มาดื่มนมตอนเช้าที่โรงเรียนแค่นี้ก็ทำไมคะลูก อิ่มท้องแล้วใช่ไหมคะ หรือถ้าทำไมคะไม่ได้จริงๆ คุณแม่บอกว่าหุงข้าวไม่ทันทอดไข่ดาวสมมุตินะเราทอดไข่ดาวคุณแม่ทอดแล้วเราก็มาเอาวางที่ขนมปังแล้วเราก็ประกบกันอีกเหมือนกัน ก็เป็นอะไรเหมือนกันแล้วคะลูก เป็นอะไรแฮมเบอร์เกอร์เหมือนกันเลยแล้วถ้าเรากลัวว่ามันจะไม่ได้คุณค่าทางผักก็ให้คุณแม่หาผักมาใส่วางอีกนิดนึง
เหมือน
เหมือนเลยไม่ต้องไปซื้อเขาด้วย อร่อยไหม อร่อยด้วยแล้วอิ่มท้องไหมลูกอิ่มท้องด้วยไม่ยากเลยของง่ายๆ นะคะของง่ายๆให้คุณแม่ทำให้ก็ได้หรือถ้าคุณแม่เขาไม่ว่างเราก็มีขนมปังแล้วคุณแม่เปิดนมเอาไว้เรียบร้อยแช่อาจจะแช่ไว้ในตู้เย็นถ้าบ้านใครไม่มีตู้เย็นบอกว่าเปิดแล้วเดี๋ยวมดขึ้นเราก็เอานมเนี่ยค่ะกระป๋องนมเห็นไหมคะแล้วเราก็ใส่ถ้วยน้อยๆไว้ แล้วเราก็เอาถ้วยนั้นนะไปใส่ที่จานอีกจานหนึ่งแล้วเราก็เอาน้ำเทใส่ที่จานแล้วเราก็เอาถ้วยที่ใส่นมน่ะไปวางไว้ก็กันอะไรคะลูก กันมดขึ้นได้แล้วเราก็เอาหาฝามาปิด นมเอาไว้ด้วยเผื่อว่าแมลงวันมันจะมาบินตอมถ้าเราไม่มีอะไรเลยเราก็เอาชามหรือว่าถ้วยที่บ้านเราเนี่ยแหละครอบปุ๊บ หาอุปกรณ์ในบ้านเนี่ยลูกทำได้เลยมดก็ไม่ขึ้นแมลงก็ไม่ตอมของเรานะคะแล้วเราก็เก็บไว้ได้หลายวัน เราไม่จำเป็นต้องมีตู้เย็นเลย เราก็ใช้วิธีนี้เราทำเองก็ได้ช่วยแบ่งคุณแม่ให้คุณแม่เจาะนมไว้เราเจาะเองไม่ได้หรอกเพราะอันตรายก็ให้คุณแม่เจาะนมไว้สองข้างแล้วถึงตอนเช้าไม่มีอะไรทานเลยก็ขนมปัง โรยขนมปังก็เหมือนกันถ้าเราบอกว่า มดมันจะขึ้นเราก็ทำวิธีการเดียวกันกับที่เราวางนมนั่นแหละหรือเราเอาขนมปังเนี่ยไปวางพาดกับ กระป๋องนมก็ได้ แล้วผูกยางซะก่อนก็เก็บไว้ได้เห็นไหมวิธีการทำง่ายๆเด็กน้อยๆของอย่างของหนูก็ทำได้ทำทานกินเองก็ได้ เห็นไหมคะได้ไหมได้ลองดูนะคะถ้าบ้านเด็กๆที่ไม่มีอะไรคะไม่มีเวลาคุณพ่อคุณแม่ไม่มีเวลาก็ทานขนมปังซะแล้วก็ มาดื่มนมที่โรงเรียนหรือว่าดื่มนมที่บ้านเพิ่มมาด้วยก็ได้ดื่มนมเยอะๆเนี่ยทำไมคะดีไหมดีร่างกายแข็งแรงบางคนเขาดื่มนมต่างน้ำเลยเขาบอกว่าดื่มแล้วทำไมคะ แข็งแรงดีนะคะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยด้วยมีภูมิคุ้มกันที่ดีแล้วก็สมองก็เจริญเติบโตที่ดีด้วยไม่ต้องมาตอนเช้าเป็นลมเสร็จทำไมท้องยังทำไมอีก ปวดอีกเรียนหนังสือได้ไหมล่ะ ก็ไม่ได้อีกเห็นไหมเป็นปัญหาหมดเลยแล้วบางทีเพื่อนมาคุยข้างๆมาถามหงุดหงิดใส่เพื่อนอีกทะเลาะกับเพื่อนอีกใช่ไหม เห็นไหมมันเป็นผลพวงเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นทานข้าวเช้ามานะคะรับประทานอาหารเช้ามาดีที่สุดนะคะหรือที่คุณครูบอกอีกวิธีหนึ่งกล้วยน้ำว้าเนี่ยจะไม่แพง นะคะถึงตอนนี้ที่เราคิดว่ามันจะแพงอาจจะหวีประมาณ15 บาทแต่ว่าหวีนึงเนี่ยมันมีหลายลูกใช่ไหม ตกแล้วอาจจะประมาณลูกละ1 บาท ซึ่งเราสามารถซื้อได้แล้วเราก็ซื้อแล้วเราก็ห้อยเอาไว้แฝนเอาทำเชือกผูกไฟไว้พอตอนเช้า บิดกล้วยปุ๊บทานเลยอิ่มท้องเหมือนกันนะคะอันนี้ฝากเด็กๆไว้นะให้รักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยจะได้โตเป็นผู้ใหญ่ที่ แข็งแรงแล้วก็สมองดีนะคะ ไปดูที่สไลด์เลยค่ะว่าวันนี้เราอยู่ในเรื่องของอะไรกันนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของ our community community ก็คือชุมชนของเราชุมชนของเราก็คือชุมชนหัวหินถ้าเป็นจังหวัดเพชรบุรีก็อาจจะเป็นชุมชนจังหวัดเพชรบุรีนะคะถ้าเพื่อนเราอยู่ที่ประจวบก็
จังหวัด
เป็นชุมชนเกี่ยวกับเรื่องของประจวบนะคะเอาละค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ยใครยังจำได้อยู่ ใครยังจำได้อยู่ No สองคำ อะไรเอ่ย หัวหินคำนี้อ่านว่าหัวหินนะคะเอาใหม่ค่ะหัวหิน คำนี้อ่านว่าหัวหินหัวหินคือชุมชนของใคร ของเราเองนะคะต่อไปค่ะ What day What day is today What day is today วันนี้วันอะไรเอ่ยใครตอบได้วันพุธวันพุธภาษาอังกฤษว่ายังไงเอ่ย Monday Monday yes or no No Monday วันอะไร วันจันทร์วันนี้วันอะไรเอ่ยWednesday Wednesday ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรเอ่ย ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรเอ่ยW แล้วตัวอะไรอีกใครจำได้ ให้ตัวช่วยแล้ว E แล้วตัวอะไรอีก D แล้วตัวอะไรอีก N แล้วตัวอะไรอีก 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 A ตัวสุดท้าย Y W E D N E S D A Y หาที่ไหนเอ่ย เด็กๆบอกว่าก็ดูในที่จอนี่แหละเห็นไหมแต่บางคนไม่สังเกตเพราะบางคนมัวแต่เขียนอะไรอยู่ไม่รู้ใครเขียนอะไรอยู่นะ ตอนนี้เราจะยังไม่เขียนอะไรเลยใช่ไหมคะเราจะฟังกันอย่างเดียวก่อนดีไหม ต่อไปค่ะ Let's sing together Let's sing together เรามาร้องเพลงไปกับเพลงนี้ค่ะ
เพลง Big and Small.
จำได้ไหม
Elephants, why are they so big? Chickens, why are they so small? Elephants, why are they so big? Chickens, why are they so small? Think, do you know why? Do you know why? Can you tell me? Think, do you know why? Do you know why? Can you tell me? Elephants, why are they so big? Chickens, why are they so small? Elephants, why are they so big? Chickens, why are they so small? Think, do you know why?
Do you know why can you tell me? ร้องได้ไหม Sing, do you know why? Do you know why can you tell me? วันมาถามอีกครั้งหนึ่งค่ะลูก ใครร้องได้แล้วร้องด้วย ร้องได้ยัง ร้องได้แล้วออกเสียงเก่งเลยลูก
ไอศครีม
อ้าวผิดเพลง เพลงนี้ค่ะลูก
เพลง Big and Small.
ใครร้องได้ร้องเลย ออกเสียงเต็มเต็มเสียงเลย
Elephants, why are they so big? Chickens, why are they so small? Elephants, why are they so big? Chickens, why are they so small? Think, do you know why? Do you know why? Can you tell me? Think, do you know why? Do you know why? Can you tell me? Elephants, why are they so big? Chickens, why are they so small? Elephants, why are they so big? Chickens, why are they so small? Think, do you know why? Do you know why? Can you tell me? Think, do you know why? Do you know why? Can you tell me?
ต่อไปค่ะ ดูเลยค่ะ Let's play game เรามาเล่นเกมกันเถอะเรามาเล่น